สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง FunDay ByToon ใครไม่ fun เรา fun นะฮะ Good morning guys สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นวันเช้าวันอังคารที่สดใสนะครับ ตอนนี้ตูนอยู่หน้าบ้านนะฮะ หลังจากคลิปที่แล้วนะฮะ เราได้ปลูกต้นไม้กันตรงหน้าบ้านนะฮะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายกันในส่วนของห้องนอนไปแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้ตูนก็จะมา สาธิตหรือว่าโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าอาจจะเราจะมาออกกำลังกายนอกบ้านโดยใช้ area ลานจอดรถนะฮะหรือไม่ก็ระเบียงหน้าบ้านนะครับ So guys, today I'm going to show you guys how to work out outside of your house, just like you use your parking space or your terrace to do the workout to make yourself really fresh and healthy, and you can fight with anything in your life. Okay, so let's do it.
แล้วตูนก็ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหแบบสดชื่นมากนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกอันนี้คือเป็นการใช้เวลาอยู่บ้านนะฮะแล้วก็ใช้ space ใช้ สถานที่ต่างๆในบ้านทุกมุมในบ้านให้เกิดประโยชน์สำหรับการออกกำลังกายของเรานะฮะไม่ว่าข้างนอกบ้านหรือในบ้านหรือตรงไหนก็แล้วแต่อุปกรณ์ที่มีในบ้านอุปกรณ์ของใช้นะฮะอิฐ เก้าอี้โต๊ะอะไรเงี้ยฮะใช้ได้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะว่าเราจะได้ออกกำลังกายได้ทุกส่วนที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงที่จะทำให้แบบเรารู้สึกสดชื่นนะฮะที่เราที่จะได้พร้อมที่จะสู้ต่อไปในทุกๆวันของเรานะครับ ก็ยังไงถ้าชอบวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้า Subscribe ก็จะขอบคุณมากครับ แล้วตูนก็จะกิจกรรมดีๆ แล้วเอาความรู้สึกดีๆนะครับ มาฝากทุกคนเอาพลังงานดีๆ มาให้กันตลอดนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีวันนี้ใช้ชีวิตวันนี้อย่างมีความสุขอยู่บ้านดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะครับ So guys, I'm just done my workout. So today, like I said, I'm just showing you guys that I try to use all the space that my place in front of the house and everything on all the equipment, all the stuff like the brick, chair, table, like water pack and sandbags or anything, as long as you have your motivation, you can work out anywhere. So that's what I said always. If you are really strong from you have a really strong mind, you have really like really healthy mind, and then your body is really also working out nicely, and then put two together, then you will have a good day and you can find anything in your life. So that was the key to live the life in the really happy way. So this is the way that I really wish always for myself to do it. So having a good day, guys. So if you like this video, like, share and subscribe, and I will bring you more positive energy and more happy days. Okay, thank you so much. Bye for now. สวัสดีครับ.